สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมนะครับ แอดไมไปดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งครับ เป็นหนังนอกกระแสชื่อเรื่องว่า hellhole เป็นหนังสัญชาติโปแลนด์ฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แอดจะบอกว่าตัวหนังอะแม่งเต็มไปด้วยความโหดครับ ใครใจไม่ถึงเวลาดูอาจจะหดหู่ได้เลยนะ หลายๆฉากคือเห็นกันแบบไม่เซ็นเซอร์เลย ใครไปดูเองทำใจไว้นิดหนึ่งนะครับ hellhole เป็นผลงานของผู้กำกับบาตอช เอ็ม โควาสกี้ บอกตรงๆเลยแอดไมไม่รู้จักผู้กำกับคนนี้เหมือนกันครับ แต่พอแอดไมไปหาว่าแกเคยทำหนังเรื่องอะไรมาบ้าง ปรากฏว่าน่าดูหลายเรื่องเลย อย่าง Nobody Sleep in the Woods Tonight แถมมี สองภาคด้วยนะครับ ดูดิ แค่หน้าปกก็น่าดูแล้วป่ะ แล้วแอดไมคิดว่าจะดูต่อจาก hellhole ด้วย hellhole เป็นหนังที่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะไม่ได้หวือหวามากครับ แต่มันมาพร้อมกับบรรยากาศเงียบๆ บวกกับเพลงชวนตื่นเต้น สำหรับแอดไมนะ ตอนจบก็พอเดาได้แหละ แต่มันไม่เหมือนกับหนังเรื่องอื่นๆเลยครับ ตัวหนังเองอ่ะเดินเรื่องเร็วใช้ได้ ฉากลุ้นเยอะ ทำให้คนดูอย่างเราๆอ่ะไม่รู้สึกเบื่อเลย คำเตือนเนื้อหาในคลิปมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์ วันนี้ minearea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอครับ จากทีมงาน เอ็น เอฟ Theater เบื่อไหมเวลาดู YouTube โฆษณาก็เด้ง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 ไม่หยุด ทางออกของคุณน่ะมาถึงแล้ว เพียงแค่สมัคร YouTube Premium จากปกติ สองร้อยเก้า บาท เหลือเพียง หกสิบเก้า บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะดู YouTube แบบเพลินๆ ไม่มีโฆษณามากวนใจ จะล็อกหน้าจอพับหน้าจอก็ฟังเพลงได้ แค่นี้ยังไม่พอ เอ็น เอฟ Theater ยังเปิดประสบการณ์ให้คุณดูหนังจาก Netflix แบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ ไลน์ ไอ ดี มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ เอ็น เอฟ Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด โปแลนด์ บาทหลวงคนหนึ่งอ่ะอุ้มเด็กเข้ามาในโบสถ์เพื่อหวังว่าจะจบชีวิตเด็กผู้นี้ครับ เพราะเด็กมีรอยปานบางอย่างที่บาทหลวงเชื่อว่าเด็กคือบางสิ่งที่ชั่วร้าย แต่ทว่าทหารน่ะเข้ามาหยุดเขาไว้ หลวงพ่อก็พร่ำบอกว่าพวกคุณไม่เข้าใจหรอก พวกคุณไม่เข้าใจหรอก ทหารจึงยิงหลวงพ่อจนสิ้นลมครับ สามสิบ ปีต่อมาหลวงพ่อมาเล็กถูกส่งมาที่อารามแห่งหนึ่งในโปแลนด์ อารามแห่งนี้เป็นสถานที่ไล่ผีและพักฟื้นแห่งเดียวในโปแลนด์ครับ ใครที่ถูกผีสิงผีเข้าก็จะถูกส่งมาที่นี่แหละ ซึ่งคนที่เป็นผู้นำแห่งนี้ก็คือหลวงพ่อไพรเออร์ ในทุกๆวันอารามแห่งนี้จะให้กินอาหารที่มันดูน่าสะอิดสะเอียนเหม็นคาวแล้วก็ดูไม่น่าอร่อยเอาซะเลย มันดูเป็นของเหม็นเน่าที่มีสีแดงคล้ำ หลวงพ่อมาเล็กต้องการหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ไล่ผีที่เกิดขึ้น ซึ่งเขาก็พบว่ามันเป็นเรื่องแหกตาทั้งหมดครับ การไล่ผีไม่เคยมีอยู่จริง ที่น่าแปลกคือถึงจะเป็นเรื่องแหกตาก็เหอะ แต่คุณพ่อมาแหลกก็เจอกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ระหว่างที่มาแหลกกำลังสืบหาความจริง บาทหลวงปีโอเตอร์ก็จับได้ และบอกมาแหลกว่าไปเจอกันที่ห้องสารภาพบาป ณ ห้องสารภาพบาปนะครับ ปีโอเตอร์บอกว่าอารามแห่งเนี้ยมันไม่ใช่สถานที่ทั่วไปนะ ใครเข้ามาไม่เคยมีใครออกไปได้เลย แล้วไอ้เรื่องการไล่ผีก็เป็นเพียงข้ออ้างทางธุรกิจ เพื่อให้วาติกันน่ะส่งเงินทุนมาที่นี่ แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะมาแหลก พวกเขาจะคอยดูคุณ หลวงพ่อมาแหลกก็เปิดเผยตัวตนว่าแท้ที่จริงแล้วอ่ะเขาไม่ใช่บาทหลวง แต่เป็น spy ที่ทางการโปแลนด์ส่งมาเพื่อสืบสวนสอบสวน ที่ทางการไม่อยากลงมาทำเรื่องนี้แบบเต็มตัวแล้วก็เปิดเผยอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ได้ลงมือทุบคุณพ่อเจอซี่ หลวงพ่อคนนี้มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ คือเจ้าหน้าที่ทุบตีจนเสียชีวิตเลย ทางการเลยเลือกจะส่งสายสืบเพื่อมาสืบเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปของผู้หญิงเจ็ดคน ซึ่งได้รับรายงานว่าถูกคุมขังไว้ในโบสถ์แห่งนี้ และก็ไม่มีใครเคยออกมาได้เลยครับ ปีโอเตอร์จึงย้ำเตือนอีกว่าจะทำอะไรก็ระวังตัวไว้นะมาแลก ระหว่างการหาหลักฐานมาแลกก็ได้พบความจริงที่ว่าหญิงสาวที่หายตัวไปหรือว่าถูกไล่ผี หรือว่าถูกกล่าวอ้างว่าได้ตายไปแล้วจากการไล่ผี แต่ที่หลุมศพกลับไม่มีศพครับ เมื่อมาแหลกฟื้นขึ้นมาเขาก็ถูกมัดกับเตียง และคุณพ่อไพรเออร์ก็พยายามป้อนอาหารให้เขากิน โดยบอกว่ามันเป็นยารักษาครับ ถ้ามาแหลกไม่ยอมกินจะถูกซ้อมแล้วก็บังคับให้กินอยู่ดี ในเวลาต่อมามาแหลกพยายามหนี เขาหยิบปืนมายิงใส่ผู้คุมแล้วก็พยายามหนี ระหว่างที่หนีเขาก็ได้เจอกับความจริงที่ว่าศพของหญิงสาวที่หายไปเป็นเพราะว่าพวกเธอถูกนำมาทำเป็นอาหารครับให้คนในอารามกินเนี่ยแหละตอนที่แอดไมล์ดูก็แบบอื้อหือแล้วมันไม่เซ็นเซอร์เลยนะคือเห็นเต็มๆเลย ไม่นานนักปีโอเตอร์ก็โผล่มาครับแล้วก็บอกกับมาแลกว่าแค่นี้หลักฐานมันยังไม่พอมันมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องรู้เพิ่มอีกนะมาแลกปีโอเตอร์พามาแลกมาที่ห้องสมุดแล้วเขาก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาเปิดดูครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งพัน ปีซึ่งในนั้นมีภาพมากมายเกี่ยวกับการปลุกบางอย่างซึ่งคนในอารามนับถือและก็ขนานนามมันว่าเป็นเหมือนกับพระเจ้าเลยในภาพนั้นมีการกล่าวถึงเด็กเมื่อต้นเรื่องว่าต้องถูกกำจัดด้วยมีดแล้วก็บทสวดถ้าเด็กไม่ถูกกำจัดเช่นนั้นผู้ที่ถูกเลือกจะกลืนกินบาปทั้งเจ็ดแล้วก็ดื่มเลือดของพวกเขาในที่นี้ก็หมายถึงผู้หญิงทั้งเจ็ดคนนั่นแหละครับเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นผู้ที่ถูกเลือกจะกลายเป็นปีศาจและโลกของเราจะดับสูญครับ ซึ่งมาแลกน่าจะเป็นเด็กเมื่อต้นเรื่องนี่แหละเพราะมีรอยแผลเป็นเหมือนกัน พอมาแลกได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก็ตัดสินใจง่ายเลยครับคือทำยังไงก็ได้แหละให้หนีให้เร็วที่สุดอ่ะปีโอเตอร์ก็บอกว่าไม่มีใครหนีจากที่นี่ไปได้หรอกถ้าหนีทางประตูหน้าเพราะว่าพวกนี้มันรู้อยู่แล้วเขาเองอ่ะก็เคยลองหนีแล้วแต่ก็หนีไม่รอดแล้วก็ถูกจับได้จนโบยเต็มหลังเลยปีโอเตอร์จึงบอกว่าเราอ่ะต้องหนีไปทางใต้ดิน เมื่อลงมาใต้ดินความจริงก็เปิดเผยว่าปีโอเตอร์หลอกมาแหลกครับ พอมาแหลกฟื้นคืนสติเขาก็พบตัวเองว่าถูกมัดที่ห้องใต้ดินแห่งหนึ่งดูเหมือนกับว่าณที่แห่งนี้เป็นสถานที่เพื่อทำพิธีครับคุณพ่อไพรเออร์นำหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาเพื่อให้เหล่าสาวกได้ดื่มเลือดของเธอก็คือเชือดคอเธอแล้วก็เอาเลือดมาใส่กะโหลกแล้วก็แบ่งๆกันกินน่ะแล้วที่นักบวชทำเรื่องพวกนี้นะครับเขาหวังว่าเมื่อเทพจุติพวกตนน่ะจะได้เป็นอัครทูต จากนั้นหลวงพ่อไพเออร์ก็ท่องคาถาแต่ทว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมาแหลกไม่ได้กลายเป็นที่สิงสถิตเทพบ้าบออะไรไอ้เจ้าตัวมาแหลกเองมันยังขำเลยครับแบบพวกมึงทำอะไรกันวะเชื่อด้วยเหรอไอ้หนังสือบ้าๆนั่นน่ะหลวงพ่อไพเออร์ก็เหวอกินสิครับจนปีโอเตอร์ต้องมารับช่วงต่อเหล่าสาวกก็กลัวกันว่าอีกไม่นานนะทางการน่ะต้องมาตามตัวหามาแหลกแน่ๆปีโอเตอร์จึงลงมือแทงเขาครับแล้วก็จับโยนลงหลุม เมื่อพิธีไม่ได้ผลหลวงพ่อไพเออร์ก็สติหลุดกินเหล้าจนเมาไม้ปีโอเตอร์เลยถือโอกาสเอาหมอนน่ะกดหลวงพ่อไพเออร์จนเขาสิ้นลมในที่สุดครับที่ปีโอเตอร์ทำแบบนี้นั่นก็เพราะตัวเขาเองอ่ะจะเป็นลำดับต่อไปที่ได้รับเลือกเพื่อปกครองอารามแห่งนี้แล้วไอ้หมอนี่มันก็ตีเนียนว่าคุณพ่อไพเออร์อยู่ๆก็ตายครับไม่รู้ว่าตายด้วยอะไรแล้วก็ทำเนียนว่าจัดพิธีศพไว้อาลัย แล้วก็มีบทสวดต่างๆนานา แต่ทว่าระหว่างที่สวดมนต์ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นครับ มาแหลกที่ถูกแทงจนเสียชีวิต จริงๆแล้วตอนนี้เขาไม่ตายครับ แล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นปีศาจ ซึ่งปีศาจตนนี้ก็ทำให้ปีโอเตอร์ร่างสลายกลายเป็นแมลงวัน และทำให้เหล่าสาวกทั้งหมดที่อยู่ในอารามหยุดนิ่งแล้วก็กลับหัว รวมถึงรูปปั้นพระเยซูก็จ้องมองมาที่ปีศาจ ตอนนี้โลกที่เคยเป็นของมนุษย์ มันกำลังจะเปลี่ยนมือแล้วครับ โลกของเราได้กลับตาลปัตร โลกคนเป็นกลายเป็นคนตาย ดอกไม้ที่ร่วงโรยกลับมาบานสะพรั่ง โลกกำลังหมุนกลับทิศ เกิดเป็นรอยแตกทั่วอารามจนท้องฟ้ากลายเป็นผืนดินที่มีดินแดนแห่งนรกงอกเงยออกมา ปกติแล้วเดี๋ยวนี้แอดไมล์จะไม่ค่อยสปอยละเอียดขนาดนี้นะครับ อันนี้แอดไมล์จำเป็นต้องสปอยเยอะหน่อยเพื่อให้รายละเอียดตัวหนัง เพราะเราจะมาเจาะลึกกิมมิคเล็กๆที่แอดไมล์เห็นในตัวหนังครับ แล้วที่แอดไมล์บอกว่ามันจบไม่ค่อยเหมือนเรื่องอื่นสักเท่าไหร่ในสไตล์หนังไล่ผี นั่นเป็นเพราะปกติแล้วไอ้การปลุกผีไล่ผีอ่ะจะทำได้สำเร็จจนไม่สามารถปลุกชีพวิญญาณหรือว่าปีศาจขึ้นมาได้ แต่เรื่องนี้คือปีศาจลุกมาครองโลกเลยนะ แอดไมล์คิดว่าปีศาจตนนี้น่าจะเป็นเบลเซบับครับ คือลักษณะในหนังอ่ะมันดูเหมือนคล้ายกับแพะ ยืนสองขา มีแขนเหมือนมนุษย์ เล็บแล้วก็มือเรียวยาว ผิวหนังสีดำเหมือนมียางปกคลุม เหตุผลที่แอดไมล์คิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นเบลเซบับ หรือว่าไม่ก็ได้แรงบันดาลใจอะไรสักอย่างมาจากเบลเซบับนี่แหละ เบลเซบับได้ฉายาว่า Lord of Fly หรือแมลงวันนั่นแหละครับ และตลอดทั้งเรื่องก็มีกิมมิคเป็นแมลงวันด้วย แอดไมล์เห็นกิมมิคหลายๆอย่างนะครับที่เขาเอามาจากพระคัมภีร์ แต่แปลงเป็นฉบับปีศาจ ซึ่งแอดไมล์ชอบนะ ทุกคนน่ะน่าจะเคยได้ยินคำว่า The Last Supper ใช่ไหมครับ หรืออาหารมื้อสุดท้าย ภาพที่คุณเห็นน่ะเป็นภาพเกี่ยวกับอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซูกับอัครทูต ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงกางเขน ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารและประวัติศาสตร์จำนวนมากพยายามวิเคราะห์ว่าอาหารบนโต๊ะมีอะไรบ้าง อันดับแรกที่ชัดเจนเลย คือขนมปังแบบไร้ยีสต์แล้วก็ไวน์ครับ เนื่องจากอาหารทั้งสองชนิดถูกเล่าไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระเยซูได้แบ่งขนมปังแล้วก็ไวน์ให้แก่สาวก โดยเปรียบว่าขนมปังนั้นน่ะเป็นดั่งร่างของท่าน ส่วนการดื่มไวน์ก็ประดุจการดื่มเลือดของพระองค์ ซึ่งการเปรียบเปรยดังกล่าวเป็นที่มาของพิธีศีลมหาสนิทที่เหล่าคริสเตียนเนี่ยจะต้องกินขนมปังแล้วก็ไวน์องุ่นเพื่อระลึกคุณถึงพระเจ้า เพื่อเป็นการยอมรับให้พระเจ้าได้สิงสถิตอยู่ในกายตน ส่วนในหนังเรื่อง hellhole ก็เอาตรงนี้แหละครับ มาดัดแปลงให้กลายเป็นขั้วตรงข้ามเป็นขั้วของปีศาจ โดยการกินหญิงสาวที่มาจากบาปทั้งเจ็ด โดยการดื่มเลือดคล้ายกับไวน์ การกินเนื้อและเครื่องในคล้ายกับขนมปัง แล้วดูเหมือนว่าบาปทั้งเจ็ดที่ในตัวหนังจะเล่นมากที่สุดก็คือ บาปแห่งความตะกละครับ เพราะเบลเซบับก็เป็นตัวแทนแห่งความตะกละเนี่ยแหละ ความตะกละแห่งบาปทั้งเจ็ดจะมีความหมายว่า การสนองความต้องการโดยไม่ยั้งคิด มุ่งร้ายเอาของคนอื่น บริโภคสิ่งของต่างๆ จนขาดการคิดหรือว่าไตร่ตรอง บริโภคจนมากเกินไป มากเกินความจำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาหาร รวมถึงบริโภคสิ่งต่างๆ โดยไม่คำนึงถึงอะไรทั้งสิ้น หรือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งในตัวหนังมันก็กินคน เรียกว่าเล่นบาปข้อนี้แบบเต็มๆเลย แล้วกินคนแบบไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีด้วยนะ หวังแต่ว่าจะให้ตนเป็นอัครทูต เบลเซบับเป็นเทพที่ชาวฟิลิสเตียเคารพนับถือ ปรากฏครั้งแรกในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม หรือคัมภีร์ของฮิบรูครับ ในคัมภีร์นั้นจะชื่อว่าบาอัลเซบุน แปลว่าเจ้าแห่งแมลงวัน หรืออาจจะแปลว่าเจ้าแห่งสวงสวรรค์ เป็นเทพเจ้านอกรีตในสายตาของชาวฮิบรูหรือว่าชาวยิวครับ เบลเซบับมีหลากหลายความเชื่อ บ้างก็บอกว่าเป็นเทพตกสวรรค์ บ้างก็บอกว่าเป็นลูซิเฟอร์ บางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าชายแห่งนรก เป็นจักรพรรดิแห่งนรก ไม่ก็เป็นภาคีแมลงวัน สำหรับแอดไมล์คือถูกทุกข้อถูกทุกอันนั่นแหละครับ อยู่ที่ว่าใครเขียนใครเล่าซะมากกว่า แล้วที่แอดไมล์เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตัวหนังอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากพิธีของศาสนาคริสต์ที่เรียกว่าศีลล้างบาป จุดเริ่มต้นของการเป็นคาทอลิก ในความเชื่อของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก คนที่เกิดมาทุกคนจะมีบาปแต่กำเนิดครับ อันเนื่องมาจากการกระทำผิดของอดัมและเอวาในสวนเอเดน ดังนั้นการจะเข้าตนเป็นหนึ่งในคริสตชนน่ะต้องรับศีลล้างบาปเพื่อทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดครับ ซึ่งในหนัง hellhole ก็มีกิมมิคเล็กๆที่แอดไมล์เห็นอยู่ครับ คือการกำเนิดของปีศาจ ในหนังอ่ะคือการกินเลือดแล้วก็เนื้อ แล้วคุณเห็นอะไรไหมก่อนที่จะทิ้งมาแหลกลงหลุมอ่ะ อันนั้นน่ะน่าจะเป็นบ่อน้ำเก่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้าง แต่ในหนังการกำเนิดปีศาจมันกลายเป็นบ่อน้ำที่แห้งเหือดครับ ทุกอย่างที่แอดไมล์เพิ่งพูดจบไปเป็นสิ่งที่แอดไมล์เห็นในตัวหนังครับ ถ้าใครเห็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็มาเม้นบอกกันได้นะ เออ และแอดไมล์อยากจะถามทุกคนว่าชอบช่วงที่แอดไมล์เอากิมมิคเล็กๆในหนังมาอธิบายต่อไหมมาเจาะลึกต่อไหม เหมือนมันทำให้เราอ่ะอินกับตัวหนังมากขึ้น แล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นด้วยครับ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็มาเม้นบอกกันด้วยนะ ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง minearea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ minearea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีกสองช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ